สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิวฝาหลัง Steam Deck รุ่นแรกนะครับ เป็นฝาหลังที่ใส่แทนฝาหลังเดิมนะครับ ไม่ใช่เป็น เคสกันรอย ฝาหลังตัวนี้นะครับก็จะมีร่องระบายความร้อนสองข้าง แล้วก็มี ขาตั้งราคาถูกมากนะครับ 139 บาท เดี๋ยวมาแกะดูกันเลย ในกล่องก็จะมีคู่มือ แล้วก็ให้ไขควงกับตัวน็อตมา อันนี้เป็นตัวฝาหลัง ดูเนื้อพลาสติกกันนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับราคาแค่นี้ก็ถือว่าถูกมาก ตัวนี้เป็นขาตั้ง ก็สามารถตั้งได้ เดี๋ยวเราจะไปลองเปลี่ยนฝาหลังกันดูนะครับ อันนี้เป็นฝาหลังเดิม ตอนแกะฝาหลังนะครับ ถ้ามี memory อย่าลืมถอดออกนะครับ ไม่นั้นอาจจะหักได้ อันนี้เป็นของเดิมนะครับ ของเดิมพลาสติกจะดูแข็งแรงกว่าเยอะเลย นี่ครับงอแบบนี้ก็ไม่ค่อยจะงอ อันนี้เป็นของที่ซื้อมานะครับ อ่อนกว่ามาก อ่อนกว่ามากนะครับ ก็ใส่ได้พอดีเลย ก็ถือว่า สวยดีนะครับ ตรงนี้อาจจะมีสีของพลาสติกนะครับ อาจจะมีรอยหน่อย การปิดตัวเคสนะครับ ก็ทำได้สนิทดี เดี๋ยวจะลองตั้งดู นี่นะครับก็สามารถตั้งได้ เดี๋ยวทำการเปิดเครื่อง เดี๋ยวเรามาดูตัวฝาหลังเดิมของมันนะครับว่าความร้อนเท่าไหร่ ตอนนี้ผมเปิดเกม มาประมาณ 10 นาที นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าความร้อนเท่าไหร่ ความร้อนของ GPU นะครับ 82 83 องศา แล้วก็ของ CPU ก็คือ 79 องศา อันนี้เปิดประมาณ 10 นาที ต่อไปนะครับเป็นฝาหลังที่เราได้เปลี่ยนมา ตอนนี้ผมก็ได้เปิดเกมมา 10 นาทีเหมือนกันนะครับ สังเกตดูว่า ตัวองศาของ GPU 78 79 องศานะครับ ก็ดีกว่าฝาหลังปกตินะครับ ประมาณ 3 องศา 2 องศาก็ไม่ได้เยอะนะครับ ส่วน CPU ก็ 75 องศา ส่วนของเดิมก็คือ 79 องศา ก็ต่างกันไม่เยอะนะครับ ทีนี้ตั้งให้ดูนะครับ ก็สามารถที่จะตั้งได้ ส่วนตัวนะครับคิดว่า ความร้อนนะครับ ถ้าอยากจะให้ระบายความร้อนดีนะครับ จะต้อง น่าจะทำตรงนี้นะครับ ในส่วนของตัว ชิป GPU CPU นะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยระบายความร้อนได้ดีกว่า ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ SSD แบตเตอรี่ การระบายความร้อนนะครับ ก็ไม่ได้ช่วยในส่วนของ GPU ที่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับทำให้ ความร้อนนะครับยังไม่ต่างจากเดิมมาก ส่วนคนที่สนใจจะซื้อมาเปลี่ยนนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะ มีขาตั้งแล้วก็ระบายความร้อนได้นิดหน่อย แล้วก็อยากจะเก็บตัวฝาหลังของแท้เอาไว้นะครับ ก็สามารถที่จะ เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ได้ เพราะว่าพอมันเป็นของที่มันไม่ใช่ของแท้นะครับ เราก็ไม่ต้องดูแลมากนะครับ ก็อาจจะ ตั้งบนพื้นได้นะครับ อาจจะถูกับพื้นได้ ก็ไม่ได้เสียดายมากนะครับ นี่นะครับ พอเราใช้มีรอยมากเราก็อาจจะซื้อใหม่หรือว่าใช้ของเดิมมาเปลี่ยนแทนได้ สำหรับคนที่ไม่ต้องการจะใส่เคสนะครับ ก็ถือว่าโอเค ปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม ด้านหลังนะครับ รู้สึกว่ามันกดยากหน่อย รู้สึกว่ามันแน่นๆ กรอบมันอาจจะ บีบไปหน่อยนะครับ รู้สึกว่าแน่นๆ ส่วนคนที่ต้องการจะซื้อนะครับ ก็ประมาณ 139 บาทส่งจากต่างประเทศนะครับ ถ้าในไทยก็ประมาณสัก250 บาท เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ที่ผมซื้อมาให้นะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ